สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับผม มีลูกค้าท่านไหนสนใจไหมครับ ตัวนี้กับเจ้า KM นะครับผม ขายด่วนๆนะครับ 195,000ครับ สภาพนี้เลยนะครับ นี่นะครับ ขายตามสภาพนะครับ รถมีเล่มทะเบียนนะครับม79นะครับ คันนี้เป็นรถ KM นะครับ KM ยกหัวเปลี่ยนหัวใหม่กระบะทำใหม่นะครับผม ลูกค้าท่านไหนสนใจครับ เอาไว้ขึ้นคูโบต้ารถเกี่ยวนะครับ หรือแมคโครนะครับ30-40ราคาไม่ถึง200,000นะครับ มาเลยนะครับผมขายตามสภาพนะครับ ลูกค้าซื้อไปลูกค้าต้องไปแจ้งเปลี่ยนหัวแค่นั้นนะครับผม ไม่ได้ย้ายอะไรทั้งนั้นนะครับผมนี่นะครับ ภายในก็จะประมาณนี้นะครับ ขายตามสภาพนะครับ แต่รถโอนได้นะครับผมม79นะครับผม รถเป็นรถเครื่อง6สูบนะครับผม เดิมเกียร์เป็นเกียร์ด้ามนะครับ เปลี่ยนใส่เกียร์สายนะครับผมนี่ครับ สภาพประมาณนี้นะครับด่วนๆเลยนะครับ นาทีทองมาถึงแล้วนะครับสำหรับลูกค้างบน้อยนะครับคันนี้จัดแน่นได้แสนกว่านะครับผม เปิดขายที่ 195,000 ครับลดมาแล้วนะครับผม 0644495142 นะครับ สวัสดีครับ